สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าฤกษ์งามยามดีแล้วก็ฤกษ์บ้านเราเรียกว่าฤกษ์ฤกษ์คล่องนะครับ ฤกษ์สะดวกนะครับ ก็ลานเกษมนะครับ โดยเสี่ยสอนนะครับ รับรถตักเพิ่มมาอีกหนึ่งคันนะครับ ปกตินะครับ แอล ดับเบิลยู สองสองศูนย์ เค เป็นรถตักของ XCMG นะครับ ลานเกษม ลานปาล์มของเกษมนะครับ แล้วก็น้องสอนบริหารงานโดยน้องสอนนะครับ ลูกชาย ก็รับรถตักของเรารุ่น แอล ดับเบิลยู สองสองศูนย์ เค มาใช้ที่ลานอยู่หนึ่งคันแล้วนะครับ เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานี้เองนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับรถตักซีรีส์เก้าเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าลานนี้ตักวันหนึ่งประมาณ สามถึงเจ็ด พ่วงทุกวันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งลานที่สีเกานะครับ ก็ตักวันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ พ่วงนะครับ ก็นี่เลยฮะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับ วันนี้มากับช่างนะครับ ช่างชุดใหม่ของเรานะครับ สอนงานโดยช่างมงคลนะครับ เป็นลูกชายของช่างมงคลนะครับ ก็เป็นนายช่างใหม่ล่าสุดป้ายแดงนะครับนี่นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นรถตักของ XCMG รุ่นซีรีส์เก้า รุ่น เอ็ก ซี เก้าสามแปด ที เอส นะครับ เป็นรถตักขนาด สาม คิว แขนยกสูงได้ สี่จุดหกเจ็ด เมตรนะครับ สามารถตักใส่รั้วเกษตรโดยที่ไม่ต้องมีผลต่างระดับในการตักนะครับ แต่ถ้ามีก็ดี จะได้ไม่เปลืองไฮดรอลิกนะครับนี่ฮะ แล้วก็มีปาล์มนะครับนี่นะฮะปาล์มเยอะครับที่นี่ก็เลยใช้รถตักซีรีส์เก้านี่เลยครับ ลูกค้ามาส่งปาล์มพอดีครับ นี่ครับ หากท่านใดนะครับ ใช้รถตักของ XCMG อยู่นะครับ แจ้งซ่อมโทรไปที่เบอร์ ศูนย์แปดแปด สามเก้าเก้า สี่สี่เก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็อะไร ศูนย์แปดหก เก้าหกหก แปดเจ็ดแปดเก้า นะครับ สอบถามได้นะครับ นี่เลยฮะ พอเข้ามานี้ก็ นี่เลยครับ รถตักซีรีส์เก้าของเรานะครับ เป็นรถตักของ XCMG เป็นรถตักขนาด หก สูบ บุ้งกีสามคิวนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตัก ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว ติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็วันนี้ นี่ฮะ มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ จอดเคียงประกบกันเลยนะครับ แอล ดับเบิลยู สองสองศูนย์ เค เป็นรถตักตัวท็อปของ XCMG รุ่นขนาดสี่สูบนะครับ ตัวนู้นหนักเจ็ดตันนะครับบุ้งกีสองคิว ยกสูงจากพื้น สี่จุดห้า เมตรนะครับตัวนี้ เป็นรุ่นเริ่มต้นของหกสูบ หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับบุ้งกีสามคิว ยกสูงจากพื้น สี่จุดหกเจ็ด เมตรนะครับต่อหนึ่งพ่วงถ้าเป็น รุ่นสองสองศูนย์ ใช้ระยะเวลาในการตักประมาณสามสิบนาทีแต่ถ้าตัวนี้นะครับ สามคิวนี่ เอ็ก ซี เก้าสามแปด นี่ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีต่อหนึ่งพ่วงประหยัด เวลาประหยัดน้ำมันแล้วก็ ทำให้ขนส่งโลจิสติกต่างๆรวดเร็วขึ้นเอาเวลาของรถไปทำธุรกิจอย่างอื่นได้ดีขึ้นนะครับวันนี้มากับพี่ศักดิ์นะครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักไม่ว่าจะเป็น รุ่นหนึ่งคิว จนถึงเจ็ดคิวนะครับหรือแยกระหว่าง ตัก หินดินทรายนะครับก็จะแขนสั้นหน่อยถ้าตักสินค้าทางการเกษตรแบบนี้ก็จะเป็นแขนยาว โทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมมาทุกคลิปเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับไม่ว่าท่านต้องการรถตักเพื่อการเกษตร ต้องการรถตัก เพื่อหินดินทรายก็ติดต่อผมมาได้เลยนี่แหละฮะ ก็ ตัวนี้เป็นแบบสองเกียร์เดินหน้านะครับนี่นะฮะ สองเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับเป็น ใส่เกียร์แบบไฟฟ้าแล้วนะครับก็ตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับสองเกียร์เดินหน้า ก็สเปคเดียวกันเหมือนกันแต่มีอีกรุ่นหนึ่ง ก็จะเป็นรุ่นสี่เกียร์เดินหน้า สามเกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์ ZF ของเยอรมันนะครับก็ราคาจะสูงกว่านี้นิดนึง ก็อาจเทียบเท่าก็ เทียบเท่า ดับเบิลยู เอ สองร้อยนะครับ ที่ใช้อยู่นะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจรถตัก เกรด A ของจีนก็โทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็นู่นเลยฮะ พี่ศักดิ์ นำไปอีกหนึ่งคัน ไป อีกหนึ่งลานนะครับพอดีทางผ่านพอดีครับก็ขนส่งให้ฟรีครับนี่แหละ ก็รถตักของเราเราดูแลให้นะครับ สองสองศูนย์ไปอยู่ ลานที่สิเก่านะครับของเกษม ลานปาล์มนะครับนี่เลยฮะแล้วก็ พื้นที่นาเมืองเพชรนี่ก็ประจำการโดย XC เก้าสามแปด ที เอส รถตักขนาด สิบสองจุดห้า ตัน เวทน้ำหนักนะครับ บุ้งกีสามคิวยกสูงจากพื้น สี่จุดหกเจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็ เป็นเครื่อง หก สูบ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า ก็รับงานหนักได้สบายครับ ต่อหนึ่งพ่วงใช้ระยะเวลาในการตักประมาณ สิบห้า นาที โดยที่ไม่ต้องจัดก็ทีมงานท่านใดสนใจรถตัก รุ่นนี้หรือรุ่นอื่นเล็กใหญ่ก็โทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามจนจบคลิป ขอบคุณมากครับผม
ไปเล่นติดเลยเหรอ ลองไหมนะ เดี๋ยวเร็วเร็ว
เราลงเวลาถึงเลยนะ
มีตั้งกว่านี้นะ
ไปดูเวลาเลยนะ
รถก็มานี่นะ มัน อยู่ตรงนี้เลย